เราไม่ได้ล็อกหลังบ้าน เข้าประตูหลังบ้านเข้ามาเลย
พี่ท็อป
เข้ามาจาก
พี่ท็อปเลิกงานกี่โมงอ่ะทุ่มหนึ่งไม่ใช่หรอ
ผมบอก
วันนี้
ขอออกก่อนเลย
พี่จะรีบมาประชุมเหรอคะ
จะเอาของฝากมาให้กับมือครับ ฝากอีก
ไม่มีของหนู
อีกแล้ว ก็หนูฝากคนอื่นนะหนูฝากการไปแล้วเนี่ยถูกป่ะ
การฝากหนูการซื้อฝากหนู
ใช่
โอ้โห คุณผู้ชมคะงานนี้เรียกได้ว่าโมเมนต์เดียวสะเทือนโซเชียลกันสุดๆเลยนะคะสำหรับคู่ของหนุ่มท็อปทศพล แล้วก็นี่แหละสาวก้อยอรัชพรของเรานะคะ คู่จิ้นกระแสมาแรง ตั้งแต่ปีที่แล้วยันปีนี้กระแสเนี่ยก็ไม่มีตกจริงๆ พร้อมกันนี้นะคะ แก๊งเพื่อนทั้งแก๊งเพื่อนนะคะของท็อปทศพล รวมถึงแก๊งเพื่อนของสาวก้อยของเราก็ยังคงพายเรือกันต่อแบบช่ำๆชงกันเข้มปี๊ดกันเลยแหละคุณผู้ชม เพราะว่าล่าสุดนี้เลยนะคะทำเอาชาวด้อมเนี่ยฟินกระจุยกระจายกันสุดๆนะคะ เมื่อแก๊งเพื่อนนะคะสองแก๊งมาเจอกันนะคะ หรือว่าจะมีงานร่วมกันอย่างแก๊งของท็อปที่มีทั้งเฟยภัทรนะคะ ที่เป็นหัวหน้าด้อม รวมถึงนะคะ แก๊งของสาวก้อยที่มีทั้งดรีมนะคะ แล้วก็นัตตี้เป็นหัวหน้าด้อมฝั่งนี้ได้มาเจอกันคุณผู้ชม ซึ่งก็คือเป็นคลิปนะคะที่เราได้เปิดให้คุณผู้ชมได้ดูกันไปเมื่อสักครู่ค่ะ โดยก็ได้เผยคลิปออกมาจากนะคะช่องทางโซเชียลของสามสาวก้อยนัตตี้ดรีมนี่แหละคุณผู้ชม ซึ่งนะคะในคลิปวิดีโอดังกล่าวเนี่ยโอ้โห MVP ต้องยกให้นะคะกับสาวดรีมกันเลย เพราะว่าดรีมเนี่ยก็ถามนะคะว่าพี่ท็อปเลิกงานกี่โมงนะคะทุ่มหนึ่งไม่ใช่หรอ หนุ่มท็อปนะคะก็เลยบอกว่าผมเนี่ยขอเขาออกมาก่อนเลยนัตตี้นะคะก็เลยแซวต่อว่าพี่จะรีบมาประชุมเหรอคะหนุ่มท็อปนะคะเลยบอกว่าจะเอาของฝากมาให้ไงครับนัตตี้ก็เลยถามต่อนะคะว่าฝากใครคะเนี่ยหนุ่มท็อปนะคะเลยพูดกลับมาบอกว่าฝากดรีมทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะคะเนี่ยพี่ท็อปค่ะ แล้วไม่ฝากนะคะน้องก้อยบ้างหรออันนี้นะคะ ก็แซวๆพี่ท็อปทศพลของเราค่ะ ยังไงเดี๋ยวเราไปชมโมเมนต์ความน่ารักน่ารักนี้กันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
เราไม่ได้ล็อกหลังบ้าน เข้าประตูหลังบ้านเข้ามาเลย
พี่ท็อป
เข้ามาจาก
พี่ท็อปเลิกงานกี่โมงอ่ะทุ่มหนึ่งไม่ใช่หรอ
ผมบอก
วันนี้
ขอออกก่อนเลย
พี่จะรีบมาประชุมเหรอคะ
จะเอาของฝากมาให้กับมือครับ ฝากอีก
ไม่มีของหนู
อีกแล้ว ก็หนูฝากคนอื่นนะหนูฝากการไปแล้วนี่ถูกป่ะ
อ๋อการฝากหนูการซื้อฝากหนู
โดยงานนี้ชาวด้อมนะคะ FC แฟนคลับที่ติดตามท็อปกับก้อยคุณผู้ชมขาเห็นช็อตนี้แล้วเนี่ยอดใจไม่ได้จริงๆนะคะต้องเข้ามาคอมเมนต์แซวกันเลยแหละเดี๋ยวเราไปดูที่คอมเมนต์จากชาวด้อมกันค่ะซึ่งแฟนๆเนี่ยก็บอกว่าพี่ลูกท็อปนะคะบุกออฟฟิศน้องลูกก้อยละเลิศนะคะต่อลมหายใจชาวด้อมท็อปก้อย 2026 นี่เรากำลังยิ้มอยู่หรอเนี่ยนะคะบางก็บอกว่าฉันเพิ่งเปิดมาเจอตอนรถติดไฟแดงกรีดลั่นรถเลยนะคะถึงขนาดจอดรถกรีดนะคะข้างทางก้อยรับรักลุงแกเธอนะคะฉันบอกแล้วเพื่อนแซวคือยังไม่ล้มนะคะทำไมถึงดูคลิปนี้เกือบชั่วโมงอ่ะป่านนี้ยังดูไม่จบเลยนะคะบางคนก็บอกค่ะว่าต่อให้ก้อยจะเขินอีกกี่เทปก็จะมีแก้วน้ำอันเดิมอยู่เคียงข้างเสมอดรีมชงถูกใจมากนะคะท็อปก้อย My Ambulove นะคะฝากดรีมแต่ตาคุณท็อปนะคะเอียงๆไปอีกทางนะคะฟอยคือตัวแทนแฟนคลับมากความเขินจนยืนไม่ไหวนะคะโอ้โหคุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าแฟนคลับเองเนี่ยโอ้โหมีการเข้ามาคอมเมนต์นะคะกันอย่างมากมายถึงโมเมนต์ความน่ารักความคุงความเขินนะคะใดๆค่ะของทั้งท็อปทั้งก้อยรวมถึงเพื่อนๆของทั้งสองฝั่งนะคะที่มีการชงเข้มการแซวกันแบบนี้ก็เอาเป็นว่าแหละเมื่อมีโมเมนต์นี้ออกมานะคะหนุ่มท็อปกับสาวก้อยเนี่ยเขาจะมีรายการหรือว่ามีผลงานอะไรร่วมกันนะคะออกมาให้แฟนคลับได้ติดตามอันนี้เนี่ยก็ต้องรอดูกันอีกทีนึงและนะคะสองคนนี้จะข้าม friend zone กันหรือเปล่าอันนี้พวกเราเนี่ยก็เอาใจช่วยแล้วก็รอรุ้นรอติดตามกันอีกเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ